ในโซโล่ตรงเนี้ยเป็น E minor แบบนี้ จับแบบนี้ นับไปเลยอย่างละสองบาร์ในการนับดนตรีแนวประมาณนี้ก็คือเป็นลักษณะประมาณนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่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  สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเราก็ไปตรงนี้
โอเคทีนี้เรามาเล่นโซโล่กันนะ ผมจะให้แค่แค่ lick โซโล่แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าในคอร์ดนี้ จริงๆแล้วมันได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเอาแค่นี้พอเอาแค่
ตายด้วยหลบประเทศเหลว ประมาณนี้ก็ได้
lick โซโล่ก่อนแล้วเราค่อยไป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 เรียบเรียงกันก็ได้นะฮะเป็นลักษณะนี้
พวกก่อนมานี่ก็ได้ มา
นะ
พวกไปเช็คเลย
ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้จะลงในจังหวะที่หนึ่ง แบบนั้นแล้วก็จะมีตัวนี้อีกทีนึง
ไม่เลยมาแล้ว ธรรมดา
โอเคก็เป็น นะ ช้าๆ
อะไรเสีย
นะ อ่าช้าๆแบบนี้ก่อน
อืม
อ่าพอเร็วขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ หรือ นะหรือถ้าเราไม่ไม่ ไม่เล่นแบบกัดกัดแบบนี้ก็ได้แค่ลงแบบนี้
อ๋อถ้าไปทุนคือ ถ้าไปใจล่ะกัน
นะ
อะไรอ่ะ สะดวกเหรอผมถือผมพารถกันนี้มากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกผมไม่ติดตุ้งแล้ว
อ่าไม่งงนะอีกทีหนึ่ง
แล้วคิวอ่ะ
ในตัวนี้ นะ อันเนี้ย hammer อ่า hammer แบบนี้แล้วก็ pull off กลับมาอีกทีก็เป็นแบบนี้ อ่า เราอาจจะมาเราอาจจะมาฝึก lick หลังตรงนี้ด้วยก็ได้ เห็นนะ lick แรกอันนี้หมายถึงว่ามันเป็น lick เดียวกันแต่ผมแยกออกมาเป็นสอง lick ใช่ไหมอันแรกคืออันนี้ เห็นนะอันที่สอง อ่า พอเราเล่นรวมกัน นะเพราะนั้นเรามาฝึกตรงนี้ก่อนอ่า เห็นนะ ตัวนี้ดีดทีเดียว แล้วก็อันนี้ เราสังเกตดูนิ้วมือขวามันจะเรียงลำดับของมันเรียบร้อยหมายถึงว่ามันมารออยู่เรียบร้อย เห็นนะอันนี้มารออยู่แล้ว โอเคพอเร็วขึ้นก็ เห็นนะทีนี้เราสามารถที่จะเสริมเติมแต่งเข้าไปได้อีกเวลาที่เรามีกีตาร์สองตัวอะไรประมาณนี้ lick เดิมๆมันแบบเนี้ย เราอาจจะใส่แบบนี้ เห็นนะเราแค่ใส่เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะก็แค่ตัวเนี้ย ถ้าถ้าเดิมๆแบบนี้ อ่าเราเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ไหนไม่โดนเหรอ เนี่ย อ๋อคาโป้ เห็นนะ อ่าแต่เราเอาไว้ฝึกก็พอสลับตรงนั้นแล้วครับเราฝึกมาให้ได้ซะก่อนแต่ก็คือลิกหลักๆคืออันนี้ นะ โอเคทีนี้ไปลิกถัดไป อันนี้ จะไปอยู่ในรูปของ B minor แต่เราเล่นเป็น B minor เจ็ด ใช่ไหมถ้าเราเล่นคอร์ดโอเคเราจับแบบนี้ได้ แต่ถ้าเราโซโล่ในคอร์ดเราก็ต้องเปลี่ยน รูปรูปการจับคอร์ดนิดหน่อยอันที่สองก็คือ เห็นนะ อันนี้ อ่า เห็นนะ อ่า อันนี้ อันนี้จังหวะที่หนึ่ง ปั๊บอ่า หนึ่งอันเนี้ยลงในจังหวะที่หนึ่งนะ อ่าแค่นี้ อ่าเล่นช้าๆ เห็นนะ อ่าพอเร็วขึ้นก็ อ่า ทีนี้ตรงเนี้ยถ้าเราอยากจะใส่เพิ่ม นะ แบบนั้นก็ได้แต่ลิกเดิมๆก็คือนี้ อ่าทีนี้มาจากลิกแรก อ่าถัดไป เห็นไหมโอเค ซ้ำให้อีกทีนะสำหรับลิกที่สองอันนี้สายที่สองกับสายที่หนึ่ง เห็นไหมเทคนิคนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสำหรับสายที่สามเราฝึกลูกนี้ก่อน อันนี้มันจะเป็น โน้ตช่วงสุดท้ายแต่แต่ คืออันแรกมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันจะมีปัญหาก็ตรงนี้แหละแรกๆแบบเนี้ย อันนี้ไม่มีปัญหาแต่พอเริ่มตรงนี้ เห็นนะ เนี่ยเราต้องฝึกมันก่อน โอเค โอเค อันแรก อันนี้ แล้วก็ อ่า นะ พอมาสอนช้าแล้วมันจะมึนผมอะ <laughs> เพราะเราไม่ได้แยกมาใช่ไหม จำได้ถ้าถ้าเราโซโล่ปกติมันโอเคไงแบบเนี้ย นะ เนี่ยสัดส่วนมันจะอยู่แบบนี้สำหรับ lick ในคอร์ดนี้ นะ อ่าช้าลง แล้วก็คอร์ดถ้าเราจะลง ถ้าผมผมจะเล่นในลักษณะนี้ คือตรงนี้เอาเราเรา คุยตรงนี้ก่อน โน้ตตัวนี้มันเป็นโน้ตของอ่าจริงๆแล้วมันอยู่ในคอร์ด B minor ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันใช้ B minor เจ็ด มันก็เลยใช้โน้ตตัวนี้ แต่ถ้าเราจับแบบเนี้ย เอ่อ คือหมายถึงถ้าเราจะจับตรงเนี้ย เราจะเล่นโซโล่ในคอร์ดแบบนั้นไม่ได้นึกออกไหมแต่ถ้าเราวางนี้แบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนอย่างเช่นเราอาจจะใช้เราอาจจะมาใช้ตรงนี้เลยก็ได้สายที่สายที่หกแบบนี้เป็น F sharp ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ทีนี้สายที่สองเนี่ยมันเป็น B เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ได้นะครับหรือเราจะ ลงนี้ไปอีกทีก็ได้ตัวนี้ ก็ได้เหมือนกัน หรือก็แค่แบบนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือจะแบบนี้แต่ผมไม่ค่อยเล่นหรอกแบบนี้คือหมายถึงว่าถ้าทางนิ้วอ่ะผมจะผมจะติดแบบเวลาผมเล่นแล้วเนี่ยนิ้วที่เหลือเนี่ยมันจะวิ่งไปหา <laughs> ที่จะวางคอร์ดนึกออกไหมโอเคอันนี้ใน B minor นะ เนี่ยผมเล่นแค่นี้ก็โอเค อ่าคือ D กับ B minor มันใช้แทนกันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วในลักษณะนี้คือถ้าเราจับแบบนี้อันนี้เป็น D นะ อ่าถ้าแบบนี้เป็น ดี เซเว่น เงี้ย แล้วถ้าถ้าแบบนี้แบบนี้เป็น B minor เซเว่น เนี่ยนะ อันเนี้ยอ่า โอเค แต่นี่แบบเนี้ยเขาเรียกนี่แหละที่ที่มันเป็นลักษณะของคอร์ดแทนอ่าใช่ไหมก็คือเราใช้แบบนี้แทน โอเคทีนี้อธิบายอ่านเล่นให้ดูอีกทีแบบนี้ แล้วก็ นะทีนี้ ไปคอร์ดต่อไปนะไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้ <laughs> ไปที่ A minor อันนี้
อืม อืม เริ่มปลอบ
เห็นนะ
เนี่ยเนี่ยคนแก่นั่งเล่
อ่า
นี่กระทบไปเลยเลย อันมือกล้องมัน
เทคนิคอยู่ที่นิ้วมือขวาด้วยเหมือนกันนะครับในการเกี่ยวสาย
กินใจแกอย่างแรงตัวเลย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ใหม่เนี่ยไปไปที่ A minor เซเว่น นะ
ตัวอย่างแรงป่ามัน
อันแรก ไปฐานที่สาม
มันนั่งในแดนจิ้มปลีเลยทุนตอนนี้ทุก
แล้วเราก็
อืมได้ยินลูกตุงโดล่าแล้วก็
นะ
ตัวเพลงนี้ฟลาเมงโกมันเป็น
อ่า ถ้าเราจะเพิ่มอีกก็ได้
ดนตรีธรรมเนียมดนตรีวัฒนธรรม มันโดล่า
อ่า
โดล่าถ้าให้จัดกันไม่ดี
แบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเรายังไม่ยังไม่ชำนาญมากเราต้องไปซ้อมก่อน
หมอลำ มันฟลาเมงโกฟลาเมงโกก็แต่เลยหมอลำ
เราเอาเอาแบบความเหมือนอะไรตรงเนี้ยไปไปเป็นต้นแบบก่อนก็คืออันนี้
แต่ ลำมันลอยลำมาลำประกอบแม้นั่นต่าง แค่นต่างพิน
อันเนี้ยถ้าเราใช้นิ้วแบบนี้
นั่นนั่น โลกันนู่น
เราจะลงแบบนี้เลยก็ได้
เล่นดนตรีไทยเลย
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น A minor เซเว่น ใช่ไหมแต่เราจะลงแบบเนี้ย
ไอ้ สมจิตไทยเที่ยว
ไม่เป็นไรหรือเราจะ ไม่ต้องตรงนี้ก็ได้เราก็มาตรงนี้ได้เลย A minor เซเว่น
ไม่รู้จริงๆไม่ใช่วัฒนธรรมเราจริงๆอันนี้ก็ต้องคิดที่ แต่ก็มามาไปแล้วซึ่งตุ่มรองร้อยไป เออมันไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่ดนตรีก็เราลองให้ บ้านเราเออโดล่า
อ่า อ่าลืมบอกไปตอนแรก เนี่ย ตัวเนี้ย
ลองตีบ้านเรา
G เนี่ยมันลงในจังหวะที่หนึ่ง
เรามันไม่ใช่ของบ้านเรา
นะ หนึ่ง
อืม
อ่า นี่เต็มเต็มแบบนี้
อ่า
อ่าแต่ทีนี้สัญลักษณ์ก็คือ ตัวเนี้ยลงในจังหวะที่หนึ่ง หนึ่งนะและและและหนึ่งโอเคและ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 หนึ่งประมาณนี้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนั้นแต่เอาเป็นว่าเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยจังหวะที่หนึ่ง หนึ่งโอเค อ่าทีนี้เอาใหม่ทีหนึ่ง อ่าเราจะลงแบบนี้ก็ได้ หรือจะมาลงแบบนี้เลย ก็ได้นะครับถ้าเราจะใช้นิ้วคู่นี้ นะ ถ้าเราใช้คู่นี้เสร็จแล้วเราก็กลับมาตรงนี้ โอเค ทีนี้ เห็นนะ อันนี้ลงใน B minor เห็นนะ ช้าลง อันนี้มันพอดีแล้วเราจับคอร์ดตรงนี้ได้เลย B minor ตรงนี้เราไม่ต้องไปจับแบบนี้เห็นนะ หรือแบบนี้เพราะว่าอันแรกอย่างที่ผมบอกเนี่ยที่มันอยู่แบบนี้เพราะว่านิ้วผมไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันต้องเราต้องใช้เสียงตัวนี้แต่สำหรับตรงนี้มันเราใช้ตัวนี้เราก็วางคอร์ดได้เลย เห็นไหม ก็คือ อันนี้ เห็นไหม พูลอฟแบบนี้ อ่า เนี่ยมันตรงเนี้ยมันมันเว้นระยะของมันแบบนี้ อ่าตรงนี้ อันเนี้ยในจังหวะที่หนึ่ง อ่าอันนี้ตัวนี้ลงในจังหวะที่หนึ่ง อ่า และและหนึ่งเห็นนะ โอเคเต็มเต็มก็ แล้วเราก็จับคอร์ด จะเกาแบบนี้ก็ได้ นะ จะจับคอร์ดตัวนี้ก็ได้สำหรับ B minor เจ็ด หรือ B minor เอ่อ เราจับแค่นี้ก็ได้นะ
Bỏ trong được tài đông
ฟลาเมงโกมันจะใช้หลากหลายแต่ใช้ได้นะฮะแบบนี้
giấy
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
nó được quê
แบบนี้ได้หรือจะแบบนี้ก็ได้โอเค ทีนี้ลิกสุดท้าย จบ <laughs> ลิกสุดท้ายง่ายมาก ปั๊ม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  โน้ตสุดท้ายลงลงบนจังหวะที่หนึ่งพอดีปั๊มปั๊มปั๊ม หนึ่งอ่าโอเค ทีนี้ รวมกันนะ เห็นนะ ทีนี้ ตัวนี้โทษทีตัวนี้คือนี้
Dáng
โอเคซ้ำอีกทีนึง อันนี้ A minor เจ็ดนะ ทีนี้ B minor ซ้ำอีกทีนึง นะอย่าลืมนะที่นี่เนี่ยสายที่สองเนี่ยเราไม่ต้องจับตัวนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะจับก็ได้แต่มันมีหลายแบบสำหรับตรงนี้สำหรับ B minor โอเคตรงนี้แป๊บนึงเนี่ยเราจะจับแค่นี้ก็ยังได้ ไอ้เนี้ย นี่เป็นโน้ตในใน B minor หมด โอเคหรือจะตรงนี้ ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าตำแหน่งนิ้วเราไปโซโล่อะไรอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยววกกลับมาตรงนี้ที ถึงไหนเมื่อกี้ เอาใหม่อีกที นี่ก็ได้ อ่า ลิกสุดท้าย แค่นี้ หรือ เห็นนะเนี่ยคือมันจะเป็นโซโล่ในคอร์ดลักษณะประมาณนี้สำหรับงานของ Gypsy Kings นะครับ อ่าแต่ถ้าเราเล่น rhythm ได้เราอาจจะใส่ rhythm เข้าไปผสมก็ได้แต่ มันค่อนข้างที่จะ ผมลองดูแล้วมันค่อนข้างที่จะติดติดนิดถ้าเล่นคนเดียว แต่เราอาจจะจะพลิกแพลงได้อยู่เหมือนกันถ้าเราเล่นตัวเดียว ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ไม่เร็วอยู่เหมือนกันนะครับแค่เราฝึกนะเราฝึกให้ได้คล่องๆก็โอเคมันมีหลายเทคนิคเวลาช่วงโซโล่ ของกีตาร์ฟลาเมงโก ผมเลยชอบ แต่ผมจะเลือกเอาเทคนิคมามามาใช้ประยุกต์เพราะว่าเวลาเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยเราต้องเล่นยังไงใช่ไหมอย่างเช่นประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ถ้าเราฝึกก็โอเคเนี่ย นะอย่างเพลงนี้ถ้าผมจะเล่นตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องสมมติว่าผมร้องไปจบแล้วใช่ไหมแล้วผมจะโซโล่โอเค เห็นไหม แล้วเราก็เอาเอาเทคนิคนี้มาผสมผสานกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกๆท่านนะโชคดีครับ